วันนี้เราจะมาแกะกันอีกครั้ง กับ power bank เจ้าเก่าเจ้าเดิม หกหมื่น มิลลิแอม ถ้าแกะครั้งนี้แล้วยังไม่เชื่อหนูอีก พี่ต้องซื้อไปแกะกันเองแล้วแหละ เชื่อหนูเถอะ
อันนี้คือจะแกะเองเลยเหรอ
ไม่ <laughs> เดี๋ยวให้พี่เขามาแกะให้ให้ผู้มีความสามารถ มาแกะ เดี๋ยวเราทำพัง อุ้ยพี่บอยสุดยอด
นี่
ลูกค้าคะดูเถิด
นี่แล้วก็ดูหัวที่แพนกันนะคะหนึ่ง
นี่มันติด <laughs> ลอกติดอยู่ในนี้
จับตั้ง
มีหัวที่แพรกันตรงนี้
นี่ก็คือจะแพกันไปเรื่อยๆ
มันบังแสง
ให้ดูข้างๆที่เรียงตัวกัน
หนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
สองสาม ก็คือทุกก้อนแพกันแน่นอน
แพรกันอยู่ใช่
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่
บวกลบชัดเจนนะจ๊ะ
มีมอกทุกก้อนเหมือนเดิม
นี่
ถ้าแกะขนาดนี้ไม่เชื่อพี่จะทำไงอีกพี่
นี่ <laughs> ทำให้ขนาดนี้
<laughs> ไงพี่ทำไมเราถึงผ่าไม่ได้นะคะ
ก็คือหลีกเลี่ยงถามว่าผ่าได้ไหมผ่าได้แต่ต้องคนที่มีความรู้และก็เชี่ยวชาญในการแกะเพราะแบตเตอรี่เนี่ยสิ่งที่อันตรายคือหนึ่งคือขั้วขั้วบวกลบถ้าขั้วบวกลบชนกันก็เหมือนแบตเตอรี่ทั่วไปก็คือมันจะช็อต สองภายในของแบตเตอรี่จะประกอบไปด้วยเซลล์แล้วก็ประจุต่างๆถ้าตัวนี้กรอบนอกเนี่ยถุงเนี่ยถ้าถุงมันถูกกระทบหนึ่งหล่นกระแทกทุบตีโดนความร้อนสูงๆอันนี้เกิดอันตรายเพราะว่าแบตเตอรี่พวกนี้มันไม่ค่อยชอบไอ้เรื่องพวกนี้ พอเกิดอันตรายอย่างไรภายในก็จะช็อตบางครั้งเราเจอปัญหาแบตรั่วแบตเสียแบตซึมแบตแตกจากตรงนี้
อืม
มันก็จะมีสารเคมีที่อยู่ข้างในสารเคมีพวกนี้ก็เป็นอันตรายต่อเรา
ก็คือมันต้องแบบผู้เชี่ยวชาญมีพื้นที่ที่เหมาะสมป้องกันอย่างดีถึงจะแกะได้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่อันนี้คือเราทำกันเพื่อให้ได้เห็นว่าข้างในคืออะไร
อืม ตัวที่ใช้ในการงัดก็ต้องเป็น พลาสติก มีอะไรบอกว่าเป็นพลาสติก ก็คือ
ก๊อก
<laughs>